รอบเดียวเราต้องรอขึ้นหน่อยข้างล่างนะเรานั่งรถขึ้นมา มีเค้กเดียวนะ ต้นต้นใหญ่หรือต้นตกไปอายเขา
เดี๋ยวจะเห็นไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ มันจะเริ่มไม่เห็นอะไรแล้ว จริงๆด้วยขอบอก แว่นหนีแฟนมาเที่ยวหรือเปล่าเนี่ยคลิปเนี้ย
ไม่ได้หนีบอกแล้ว
หมอกหรือควัน
อาทิตย์มาแล้วอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ว่าหมอก
พระอาทิตย์มาแล้ว แล้วหมอกมาพอดี
แบตหมด
หมอกมา
และไอ้นี่ก็มาแล้ว ถ้าไม่ถ่ายตอนนี้คุณจะไม่ได้พระอาทิตย์แล้วครับ
แบกนะครับช่วยกันแบก
เฮ้ยเดี๋ยวเอาน้ำเออลืมน้ำ